ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง Dearkiko อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาลองเป็น palette ของ Etude แล้วก็ palette ของ romand สองอันนี้นะคะ เป็นสีที่ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันนิดนึง คืออันเนี้ยมันจะมีความเป็นน้ำตาลแดงนะ แต่ว่าอันเนี้ยจะมีความเป็นน้ำตาลแดงแต่น้อยกว่า แล้วก็จะมีโทนที่แบบเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สอง อันที่เราจะมาลองเล่นกันวันนี้ นอกจาก palette สองอันนั้นนะคะ เราก็จะมาลองเล่นเป็นลิปสติกของ Meilinda อันนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือเขาส่งมาให้เดียแบบเป็น สิบ สีเลยนะทุกคน อันนี้ก็ต้องขอบคุณ Meilinda ด้วยนะคะ อันนี้เป็นรุ่น Airy Rouge Matte Tint นะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยทุกคน มีความมินิมอล มีความเกาหลีนะคะ เขาบอกว่าเป็นลิปที่ไม่ติดแมส ซึ่งเดียก็ได้มีโอกาสลองไปแล้วนะคะ มันก็ไม่ติดแมสจริงแหละทุกคน เพราะว่าเขาชื่อว่าเป็นรุ่น Airy Matte Tint ใช่ปะ matte แต่เป็น tint ก็คือมันจะเป็นแบบ tint น้ำๆทาไปคือ มีความบางเบาสบายปากมากๆนะคะ แล้วสักพักหนึ่งมันก็จะ matte ออกไปเนาะ แล้วก็นอกจากลิปนะคะ เขาก็ออกมาเป็นแปรงลิปแบบนี้ด้วย มันจะเป็นแปรงที่สามารถปิดฝาได้เนาะ แล้วก็ blend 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 อะไรเงี้ย blend ได้ทั้งตา แล้วก็คอนซีลเลอร์ แล้วก็ลิปเลย คือสามารถใช้ได้แบบหลายอย่างนะ เวลาถ้าเราจะพกไว้ blend ลิปเนี่ย เราก็สามารถพกได้สะดวกมาก เพราะว่าเขามีฝาปิดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะมาลองเล่นกันในวันนี้ คือวันนี้มันมีสอง palette ใช่ปะแต่เดี๋ยวจะเลือกมาแค่ palette เดียวนะในการแต่งตา แต่ว่าจะสวอชให้เพื่อนๆดูทั้งสองสีเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะเลือกเป็นของ Etude นะคะ ในการที่จะเอามาแต่งตาเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสวอชของทั้งสอง palette กันเลย เริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวก็จะใช้เป็น palette ที่มันเป็นเนื้อ matte อันนี้นะทุกคน ทาทั่วเปลือกตาก่อนเลยนะคะ วันนี้คือยังไม่ได้คิดลุคเลยว่าจะลองเล่นเป็นลุคอะไรนะคะ แต่ที่คิดไว้คือจะแต่งให้มันเป็นโทนแดงก่ำนิดนึงนะคะ เพราะว่า palette เนี้ยมันออกแดงๆนิดนึงเนาะ ด้วยสีน้ำตาลแดงอันนี้นะคะ อันนี้ก็ blend ไปง่ายๆทั่วเปลือกตา สีแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้มาเห็นที่ตาเดียชัดขนาดนั้นนะทุกคนด้วยความที่สีมันค่อนข้างคล้ายกับสีผิวของเดียนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาลงเป็นสีน้ำตาลอันนี้ตรงบริเวณเบ้าตาของเรา นี่ลงไปเลย สีติดดีเลยนะทุกคนเห็นปะแล้วก็ใช้แปรงฟุ้งๆ blend เกลี่ยนะคะ เมื่อกี้คือลืมเก็บผมขึ้นไปนะ อ่ะนี่เก็บผมขึ้นไปแล้วนะคะ เดียก็ใช้แปรงกับสีเดิมนะคะ ทาบริเวณหางตาล่างตรงนี้ด้วย ทาหางตาล่างแค่ถึงบริเวณกลางตาพอนะคะทุกคน นี่ ประมาณนี้ เดียวว่าเนื้อสีแปรงของเขาเนี่ยคือติดดีเลยนะทุกคน คือจิ้มแปรงแล้วก็ทาขึ้นมาบนตาเราได้ง่ายมากนะคะ แล้วก็จะมาใช้ตัวสีน้ำตาลแดงอันนี้ เพิ่มความเข้มของบริเวณเบ้าตาของเราเพิ่มเข้าไปนะคะ นี่ ตาก็จะได้เป็นประมาณนี้แล้วเดียวก็จะใช้สีทองอันนี้นะคะทาบริเวณหัวตาของเราเนาะ ทาสีทองอันเดิมที่ตรงตาล่างนี้ด้วยนะคะ แล้วเดียวก็จะใช้นิ้วนะกับสีนี้ top บริเวณกลางตาเลยนะคะ งานตาของเราก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วเราจะ มาลองใช้ bronzer ที่มีใน palette นี้ดู ตอนแรกที่เดียเห็นอันเนี้ยคือเดียไม่ได้อ่านชื่อด้านหลังใช่ปะเดียคิดว่าเขาเป็น bronzer ทุกคน แต่ว่าอันนี้มันเขียนว่าเป็น cheek blush นะคะ เป็นสี Wood Brick หรอมันเป็น blush หรอ blush แบบสีแบบน้ำตาลมากเลยอะแต่เดียคงไม่ได้ใช้เป็น blush นะทุกคน เออเดียว่าไม่น่าเหมาะเป็น blush สำหรับเดียนะคะ เดียก็จะเอามา contour หน้าแทน เออ มันก็ใช้ได้อยู่นะคะ สำหรับเอามา contour นะ เดี๋ยวเราจะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันก่อนนะคะทุกคนเดียลืมไปเลยว่ามาสคาร่าเนี่ยเดียก็ซื้อมาใหม่ อันนี้เป็นของ Lilybyred นะคะ เดียซื้อเป็นสีเบอร์ ศูนย์ห้า มา เป็นสีดำสนิทเลยนะทุกคน คือเดียเห็นรีวิวเยอะมากว่าขนตามันจะแบบตั้งเป็นแพสวยอะไรเงี้ย ซึ่งเดียเป็นคนที่แบบขนตาน้อยมากนะคะ เดียก็เลยอยากลองนะ เดี๋ยวมาลองพร้อมๆกันเลยว่า มันจะทำให้ขนตาเดียเนี่ยดูเป็นยังไงบ้างนะ แต่ว่าเดี๋ยวเดียขอดัดก่อน อันนี้ใช้เป็นของ Beauty Buffet อันเดิมนะคะ เรามาดูตัวหัวแปรงของตัว Lilybyred เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ใหญ่อยู่นะ แล้วก็มันจะมีความโค้งตรงกลางเห็นไหมคะ มันจะมีความแบบบรื้บนิดนึงอะ่ะ เดี๋ยวเรามาลองปัดกันเลย ปัดแล้วคือไม่เป็นก้อนนะทุกคน คือปัดง่ายเลยอะปัดง่ายเลยไม่เป็นก้อน ขนตาเรียงตัวสวย เนี่ยเห็นไหมปัดแล้วไม่เป็นก้อนแล้วขนตาคือเรียงตัวสวยนะคะ ก็เป็นขนตาที่ได้นะคะจาก Lilybyred นะ มีความจึ้งอยู่ เดียมีความรู้สึกเหมือนขนตาเดียมันมีความยาวขึ้นนิดนึงด้วยนะคะ รู้สึกประทับใจมากกับอันนี้ แต่ว่าเรื่องความติดทนกันน้ำเนี่ยยังไม่สามารถ confirm ได้ แต่การ try on ครั้งแรกคือประทับใจเลยนะคะ งานตาที่ได้นะคะก็คือจึ้งสุดๆ บอกเลยว่าตอนนี้ที่ประทับใจที่สุดก็คือจะเป็นขนตาของเดียนะคะ รู้สึกแบบ จากคนที่ไม่มีขนตามันก็มีความปังอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลงงานแก้มกับงานปากกันนะคะ งานแก้มวันนี้นะคะ เดียก็จะเลือกมาจากหนึ่งในสิบสีเนี่ยแหละจากแบรนด์ Meilinda อันนี้นะทุกคน อันนี้มันอาจจะมีไม่ถึงสิบสีในมือเดียตอนนี้เพราะว่ามันอยู่ในกระเป๋าของเดียด้วยนะคะ เพราะเดียเอาไปลองใช้มาแล้วเนาะ โอเค เราจะมาลองดูกันเลยว่าเราจะทาแก้มเป็นสีอะไรดีในวันนี้ คิดว่าจะทาออกมาเป็นโทนแบบก่ำๆเดียคิดว่าแก้มเนี่ยเดียจะใช้เป็นสีเบอร์ศูนย์เก้านะคะ เป็นสี Almond Nude สีเบอร์เก้ากับสีเบอร์สิบที่เดียเลือกมาใช้เนี่ยมันจะเป็นสีที่เขาออกมาใหม่นะ เป็นสีใหม่ของลิปรุ่นนี้เลยนะคะ จริงๆอ่ะเดียลองเอามาทาแก้มแล้ว มันใช้ได้นะ มันไม่ได้แห้งไวจนเราไม่สามารถเกลี่ยได้อะนะคะ เนี่ย แล้วก็แบบ tap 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 ลงไปเลย ใช้มือแบบเกลี่ยเกลี่ยแบบนี้ ถ้าใครกลัวว่าเออกลัวว่าจะเกลี่ยไม่ทันหรืออะไรแบบนี้นะ ก็ให้แต้มทีละข้างแล้วค่อยๆเกลี่ยทีละข้างนะคะ เนี่ยเดี๋ยวว่าสีเขาน่ารักดี ทาแก้มก็ได้ ทาปากก็ได้ แล้วก็จะใช้สีเบอร์สิบนะคะ Raspberry Sherbet สีเบอร์สิบทาทั่วริมฝีปากก่อน แล้วเดี๋ยวอาจจะใช้อีกสีหนึ่งทา top up ขึ้นมา เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะ สีเบอร์สิบก็จะสีแบบอย่างนี้นะคะ ออกชมพูน่ารักน่ารัก เนี่ยเวลาถูออกไปแล้วมันก็ยังมี stain เหลืออยู่นะคะ เราจะทาเป็นสีชมพูเดี่ยวๆแบบนี้เลยก็ได้นะ แต่เดียคิดว่ามันยังไม่เข้ากับลุคนี้ขนาดนั้น เดียก็เลยจะลองเลือกสีอื่นมาเพิ่มนะ เป็นสีที่มันออกเป็นโทนแดงกำๆนะคะ ไม่สีเบอร์ศูนย์สองอันนี้ก็อาจจะเป็นสีเบอร์ศูนย์แปดอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองสวอชให้ดูก่อน สีเบอร์ศูนย์สองอาจจะอ่อนเกินไปที่จะทาด้านในนะ อันนี้คือ ศูนย์สอง ศูนย์แปด เนี่ยศูนย์สองกับศูนย์แปดเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวเราแต้มศูนย์แปดด้านในแล้วลองใช้ลิปบลัชของเขาในการเกลี่ยนะคะ แต้มเพิ่มก่อน อันนี้คือเบอร์ศูนย์สิบกับศูนย์แปดผสมกันนะคะ ก็จะได้ลุคเป็นประมาณนี้ แต่ว่าคือจริงๆเราเดียอยากให้มันออกเป็นโทนส้มแดงอะเราจะทาศูนย์สองบริเวณขอบๆเข้าไปอีก lip brush เกลี่ย โอเคเดียคิดว่าพึงพอใจแล้วนะคะ มันจะมีความส้มมากขึ้นนิดนึง เพราะเดียไม่อยากให้มันติดชมพูเกินตาเราไม่มีความแบบชมพูอะไรเลยนะ ตาเราคือมีความน้ำตาลแดงๆอะไรเงี้ย สรุปนะคะที่ปากเดียจะมีสีเบอร์สิบ เบอร์แปด แล้วก็เบอร์ศูนย์สองเนาะ ก็จะได้เป็นลุคแบบนี้ แล้วก็ที่แก้มเนี่ยจะเป็นเบอร์เก้านะคะ เดี๋ยวเดียจะมาสรุปให้ฟังนะคะว่าลุค makeup ลุคเนี้ยเดียชอบแล้วก็ประทับใจในเครื่องสำอางอะไรบ้างนะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ เรามาพูดถึง palette แต่งตาทั้งสองอันนี้กันก่อนเลย คือทั้งสองอันเนี้ยน่ารักทั้งคู่เลยพุ่งตรงคือสีอะไรคือน่ารักมากแพ็กเกจอะไรก็คือแบบดีอ่ะ อันนี้คือมีความหนาไม่บางไม่กองแกงเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวปิดเปิดแบบล็อกแบบเนี้ยเหมือนกันเป๊ะนะ ในความรู้สึกเดียนะคะ สีทั้งสองอันเนี้ยมันไม่ได้คล้ายกันขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นโทน warm tone ที่มันแต่ง everyday look ได้ทั้งสอง palette เลย แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆต้องการแบบพี่คะอยากได้แค่อันเดียวค่ะพี่ คือไม่ได้อยากซื้อสองอัน ในความรู้สึกเดียนะ ให้ดูว่าตัวเองเป็นคนชอบ glitter มากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าทุกคนลองเปรียบเทียบกันนะ ตัวฝั่ง Etude นะคะ จะไม่มี glitter ที่เป็นแบบ glitter เม็ดใหญ่ๆเลย เขาจะมีเป็นแค่ shimmer เล็กๆ เห็นปะจะมีอยู่ สาม อันก็คือ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม นอกนั้นจะเป็นเนื้อ matte ทั้งหมดนะคะ มันก็จะเป็น shimmer แบบเนื้อละเอียดละเอียด เนื้อนุ่ม แล้วก็สีชัดนะ shimmer ก็สวยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบแบบไม่ได้เอะอะมากจนเกินไปแบบเรียบๆ everyday ก็ไปที่ Etude ได้เลย แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยบางวันอยากแต่งตาสนุกสนุกอยากมี glitter แบบเนี้ยก็ให้มาที่ romand นะคะ ตัว romand นะคะจะมี shimmer เนื้อละเอียดอยู่ สอง อันก็คือจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้นะ แล้วอันเนี้ยก็จะมีเป็น shimmer ที่มีความเป็นเม็ดขึ้นมาหน่อยแต่ว่ายังเล็กอยู่ ยังมีความละเอียดแต่ว่าไม่ละเอียดเท่า สอง ตัวนี้นึกออกปะแล้วก็ตัวที่มันเป็น glitter เลยอ่ะคือจะเป็นอันนี้สามารถเอามา top up บริเวณกลางตาก็ได้ หรือจะเอามาแต้มเล็กๆ ตรงใต้ตาด้านล่างก็ได้ อันนี้มันก็จะแต่งได้มีความแฟนซีมากกว่า มีความหลายลุคมากกว่าถ้าคนชอบเล่นสนุกอะเนาะก็จะให้มาที่ romand เดี๋ยวก็จะเชียร์เป็น romand นะคะ แต่ถ้าใครเรียบๆก็อย่างที่บอกก็ไป Etude ก็ได้สีสวยเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวต่อมาที่ได้ลองใช้ก็คือจะเป็นมาสคาร่าของ Lilybyred ตัวนี้เพิ่งเคยใช้ครั้งแรก อันนี้เป็นครั้งแรกจริงๆทุกคน ประทับใจมากคือดูดิ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาลองดูอีกทีนึง คือถ้าเป็น first impression อะประทับใจมาก แต่เดี๋ยวเราต้องมาดูว่าเขาจะสามารถโฮขนตาเราไปได้แบบเนี้ยตลอดทั้งวันไหม เพราะว่า Heroine Made อะทำได้ แต่ว่าอันเนี้ยไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็จะเฉยๆ เพราะว่าไอ้ที่ทำให้ขนตาสวยอย่างเงี้ยมันก็ทำได้หลายแบรนด์ แต่แบรนด์ที่จะโฮขนตาเดียได้เนี่ยมันมีไม่กี่แบรนด์นะคะ อันนี้ก็ถือว่าประทับใจใน first impression เนาะ ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นตัวลิปของ Meilinda นะ เดียจะบอกว่าเนื้ออะไรทุกอย่างคือโอเคหมดนะคะ เห็นไหมเบามากๆ แล้วก็เนี่ยไม่มีอะไรออกมาแล้ว เห็นปะคือมันไม่ติดแมสจริงทุกคน แต่ถ้าใครปากแห้งก็แนะนำเหมือนเดิมนะคะ ว่าต้องทาลิปมันก่อน คือสีเนี่ยไปเลือกกันเองได้เลย สีแบบสวยหลายสีมาก เพราะว่าเนื้อเขาแบบเนื้อโอเคอะแล้วก็ราคารู้สึกว่าจะแท่งละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ถ้าเดียจะไม่ผิดนะคะ ส่วนแปรงของเขานะคะ ถ้าใครไม่ชอบให้มือเลอะเวลาต้อง blend ลิปหรืออะไรอะก็ซื้อก็ได้ อันนี้จะราคาอยู่ที่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเนาะ ถ้าใครไม่เอามาทาลิปก็เอาไปทาตาก็ได้นะคะ ขนแปรงอะไรก็นุ่มดีทุกอย่าง อันเนี้ยเดียถือว่าดีเลยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีฝาปิดมาให้ทุกคนก่อนหน้าเนี้ยเดียซื้อมาเองของ โฟร์ ยู ทู อันนี้ใช่ปะคือมันก็ดีแต่ว่าเวลาเราแต่งหน้าใช่ไหมบางทีเดียก็เป็นคนเติมลิประหว่างวันบ้างเวลาสีมัน drop เวลาเราจะถ่ายรูปเราอยากให้มันชัดอะเราก็ทาเราก็ไม่สามารถพกแบบเนี้ยออกไปแบบ blend blend ได้นะคะ เพราะมันจะเลอะเทอะกระเป๋าไปหมดเลยมันไม่มีฝา แต่พออันเนี้ยเขาทำเป็นฝาออกมาเดียก็คิดว่าเออมัน work นะมันพกพาได้นะคะ เป็นประมาณนี้สำหรับเมคอัพใหม่ๆที่เรามาลองเล่นกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดียก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย